สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะ ช่างฟิตหุ่นด้วยโปรตีนนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับ วิดีโอนี้นะคะฝอยก็จะเป็นคำตอบแล้วกันนะคะสำหรับคำถามที่ถามเข้าว่ากินโปรตีนนะคะ ช่วงแรกๆเอ้ยทำไมเราถึงรู้สึกว่าตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัวบึกขึ้นนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนที่ติดปัญหาตรงนี้นะคะ ยังสงสัยตรงนี้อยู่เนี่ยเดี๋ยววันนี้ฝอยก็จะขออนุญาตเคลียร์นะคะ ให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันนะคะว่าเอ๊ะทำไมกินโปรตีนช่วงแรกๆนะคะ อาจจะรู้สึกว่าตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีสักประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่แบบว่าอาจจะรู้สึกแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้สึกแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะยังกังวลนะคะ วันนี้ฝอยก็อาจจะแบบพูดนะคะ ให้ทุกคนได้ได้ได้ฟังกันว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วมันก็แล้วมันจะต้องยังไงต่อไปนะคะ ทีนี้เนี่ยฝอยก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของการทำงานของโปรตีนให้ทุกคนได้ฟังก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโปรตีนเนี่ยมันทำงานต่างจากยาลดน้ำหนักนะคะ คือยาลดน้ำหนักเนี่ยคือเขากินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เราแบบไม่หิวนะคะ สู้ผอมโทรมแบบนั้นคือน้ำหนักลงแน่นอนนะคะ แต่ว่าในตัวโปรตีนจริงๆแล้วเนี่ยคือกินเพื่อที่จะเข้าไปซ่อมแซมเซลล์บำรุงเซลล์ส่วนที่มันสึกหรอแล้วก็ช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยโปรตีนของเราเนี่ยค่ะทุกคนคือโบต้าพีโปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนพืชนะคะ ทีนี้เนี่ยประสิทธิภาพเขาสูงมากนะคะ คือกินเข้าไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะมาเร็วมากนะคะ คือประสิทธิภาพด้วยประสิทธิภาพของนวัตกรรมอะค่ะ คือมันจะมาเร็วมากจนบางคนตกใจนะคะ คืออาจจะไปเคยกินหลายๆแบรนด์มาแล้วหลายๆที่มาแล้ว แต่ว่ามันไม่เร็วขนาดนี้นะคะ แต่ว่าของเราเนี่ยประสิทธิภาพมันสูงมากนะคะ กินไปสัก สองสามอาทิตย์แรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมตัวเรามันเริ่มแบบ หนาขึ้นนะคะ มันหนาขึ้นนะคะ มันอาจจะรู้สึกแบบตัวใหญ่ๆขึ้นอะไรแบบนี้ อันนี้คือเป็นเรื่องปกตินะคะ ทุกคน เพราะว่าอะไร โปรตีนอย่างที่เฟยบอกไปอะค่ะ กินแล้วมันจะเข้าไปซ่อมแซมนะคะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยค่ะ มันฟู มัน firm มันฟิตเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบตัวหนาขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าด้วยความที่เราอ้วนน้ำหนักเกินนะคะ ส่วนเกินเราเยอะไขมันเราเยอะอะค่ะ แต่ว่ามันยังลดลงช้ากว่านะคะ กล้ามเนื้อที่มันเพิ่มขึ้นมา มันก็เลยยังอยู่นะคะ ไขมันก็ยังอยู่นะคะ แต่ว่ากล้ามเนื้อเราเริ่มเพิ่มมาแล้วนะคะ ด้วยประสิทธิภาพของโปรตีนนะคะ กล้ามเนื้อเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นละ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในเลเวลนี้นะคะ หรือว่ากำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ ให้ทุกคนไปต่อ ไปต่อก็คือหมายถึงว่าเทคนิคที่เฟยบอกว่าพฤติกรรมทุกคนที่จะต้องแบบฝึกตัวเองอะค่ะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินนะคะ การออกกำลังกาย แล้วก็การพักผ่อนนอนหลับ คือทุกอย่างยังต้องคู่กันนะคะ ทุกคน แล้วก็คุมอาหารให้ดีๆ เพื่อที่จะให้ไขมันมันลดลงนะคะ ลดลงนะคะ ทีนี้เนี่ยพอไขมันมันเริ่มค่อยๆทยอยลดแล้วเนี่ยค่ะ ตัวเราเนี่ยมันจะค่อยๆเล็กกระชับนะคะ firm ขึ้นนะคะคือคือมันทำงานแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะคะคือหมายถึงว่าตัวกล้ามเนื้อมันเพิ่มแต่ว่าไขมันน่ะที่เราสะสมไว้อะเป็นหลายๆปีอย่างเงี้ยค่ะมันยังคงอยู่เนาะมันยังคงอยู่มันก็เลยแบบทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อมันจะหนาๆใหญ่ๆขึ้นนะคะก็คือแบบรอระยะเวลาค่ะให้ไขมันในร่างกายของเราเนี่ยมันค่อยๆลดลดลงลดลงลดลงนะคะพอกล้ามเนื้อเราเพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะตัวกล้ามเนื้อเนี่ยแหละเป็นตัวเตาเผานะคะเป็นตัวเป็นเตาเผาไขมันชั้นดีชั้นเยี่ยมเลยอะค่ะทุกคนให้ทุกคนพึงระลึกเอาไว้ว่าถ้ากล้ามเนื้อเรามีมากนะคะนั่นแสดงว่าอัตราการเผาผลาญของเรามันก็จะยิ่งดีนะคะยิ่งเร่งแรงแล้วก็ยิ่งเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนเรื่องไขมันเนี่ยก็คือวางมันไว้ก่อนก็คือพฤติกรรมที่เราจะต้องดูแลค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินอย่างที่บอกไปนะคะ เรื่องออกกำลังกายก็คือต้องทำประจำสม่ำเสมอเรื่องการพักผ่อนนอนหลับคือทุกอย่างต้องคู่กันแล้วก็ยังต้องเดินต่อไปนะคะทุกคนไม่ใช่ว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าตัวทำไมตัวแบบเริ่มเหมือนหนาๆขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยเดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าโปรตีนทำงานแบบนี้นะคะแล้วก็จะตกใจเนาะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไม่ไปถึงเป้าหมายด้วยกันนะคะจะไม่ไปถึงฝั่งฝันด้วยกันซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นการทำงานสวนทางนะคะไม่เหมือนกับยาลดนะคะยาลดนี่คือมันก็จะลดพวบภาพอะไรอย่างนั้นไปเลยแต่ว่าเราเนี่ย เราอยากได้หุ่นที่มัน firm กระชับฟิตนะคะแล้วก็สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะคะคือเราเลือกทางนี้แล้วเนี่ยก็อยากให้ทุกคนน่ะใจเย็นๆนะคะแล้วก็ค่อยๆไปต่อนะคะบางคนเดือนนึงบางคนสามเดือนบางคนหกเดือนนะคะแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะทุกคนเพราะว่าต่างคนเนี่ยเอ่อคือเขาเรียกว่าอะไรอะไขมันเนาะที่มันสะสมอยู่ในร่างกายเนี่ยมันสะสมมาเป็นระยะเวลาที่ต่างกันอายุเราก็ต่างกันนะคะแล้วก็พฤติกรรมกว่าเราจะแบบฝึกตัวเองได้นะคะในเรื่องของการแบบเอ่อของการฝึกวินัยตัวเองอะค่ะมันก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนสำเร็จนะคะแล้วก็ยังเป็นห่วงในเรื่องนี้อยู่นะคะพอใครเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยอยากให้ไปต่อนะคะทำแบบนี้แหละค่ะต่อไปเรื่อยๆเช็คตัวเองวัดผลตัวเองนะคะเดือนหนึ่งสามเดือนหกเดือนนะคะแล้วก็ส่ง inbox เข้ามาบอกไฟได้เลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะอย่างอย่างแบบเออรู้สึกดียังไงแล้วก็มีปัญหาอะไรในระหว่างที่เรากำลังที่แบบเอ้ยทำ challenge กับตัวเองเนี่ยค่ะก็ทักเข้ามาปรึกษาได้นะคะแต่ว่าสำหรับไลฟ์นี้นะคะวิดีโอนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบกลางๆอยากให้ทุกคนเนี่ยคือเข้าใจหลักการทำงานของโปรตีนนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนรวมถึงตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าบางวันเราก็หลุดเหมือนกันนะคะทุกคนหลุดจนแบบว่าเราก็เฮ้ยกว่าจะดึงตัวเองกลับมาได้นะคะก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าเราก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนคนธรรมดานะคะบางทีแบบอุ้ยเห็นของกินนะคะมีงานสังสรรค์มีงานเลี้ยงนะคะบางทีเราก็ต้องแบบเขวไปบ้างนะคะแต่ว่าถ้าเรารู้หลักยึดหลักมีแกนให้เราแบบเข้าใจแล้วอะค่ะเราจะไปต่อได้นะคะไม่ว่าจะช้าหรือว่าจะเร็วนะคะ เราก็จะไปนะคะ ขอให้ใจตั้งมั่นนะคะ ไปถึงจุดมุ่งหมายจุดเป้าหมายที่เราอยากได้นะคะ ไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามเพจช่างฟิตหุ่นด้วยโปรตีนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ฝ่ายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ให้ทุกคนไปถึงเป้าหมาย ให้สำเร็จนะคะ ในการดูแลตัวเองรักตัวเองนะคะ แล้วก็ดูมีสุขภาพดีด้วยจากข้างในสู่ภายนอกนะคะสำหรับวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ